สมัครสมาชิกเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีวันนี้ด้วยระบบอนาล็อกดิจิตอลและอินเทอร์เน็ต รับชมช่องรายการคุณภาพจากทั่วโลก ข่าวต่างประเทศ ในประเทศ และรายการท้องถิ่น ภาพยนตร์ชั้นนำ การ์ตูนยอดนิยม กีฬาทุกประเภท พร้อมถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลีกาสเปน ศูนย์รวมวาไรตี้คุณภาพจากค่ายดัง True กีมเอ็มแกรมมี่ อาร์ เอส ซี ที เอช เหมาะสำหรับทุกวัย สนุกกันทั้งครอบครัว ชมได้อย่างอิสระด้วยระบบชัดไร้กล่อง สนใจสมัครวันนี้ โทร ศูนย์ แปด หก หก สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ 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 เสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวี เคเบิลทีวีของคนร้อยเอ็ด เพื่อชาวร้อยเอ็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยสวยร้อยสาย by Donut คอลลาเจนนะคะ
ร้อยสวยร้อยสาย by Donut คอลลาเจนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะรายการนี้เนี่ยนะคะแน่นอนที่สุด้ค่ะ
โอ
คัดสรรนะคะ เรื่องราวความสวยความงามเป็นร้อยเป็นพันเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
อืม
ได้มีสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้ผู้หญิงก็ตาม ผู้ชายก็ตาม
อืม
หรือเพศไหนก็ตามเนี่ยนะคะ มีความสวยถามหน่อยสิคะว่าจะมีรายการไหนเนี่ยคัดสรรสิ่งดีๆได้ขนาดนี้
อืม
พี่เปิ้ลเป็นอะไรพูด
พี่กำลังดึงหน้าตัวเองให้ตึง
ทำไมพี่
อุยตายคือรอยเหี่ยวย่นมันมาแล้วตีนกาเข้ามาเยอะมากเล
พี่อย่าบอกนะว่าถ้าพี่ปล่อยปุ๊บหน้าพี่จะเหี่ยวมาเท่านมพี่ผู้ตาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ค่ะ
ย
เราจะได้เห็นว่ามีกระแสคอลลาเจนในปัจจุบันนี้เยอะมากแต่คนบอกว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องกินคอลลาเจนล่ะทำไมฉันต้องทาคอลลาเจนล่ะทำไมฉันจะต้องแบบ
อือหือ อืม
ต้องให้ความสำคัญกับคอลลาเจนคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าถ้าเราไม่มีคอลลาเจน
ต้องมีเออ
ตีนกามา ริ้วรอยมา
อืม
ผิวหนังเหี่ยวนมห้อย
อือหือ
พุงห้อย ตูดย้อย
โอ้
ขายาน คุณผู้ชมคะทุกอย่างมันมาเต็มหมด เพราะคอลลาเจนเนี่ยมันคือกาวที่เชื่อมระหว่างเซลล์
ค่ะ อื
อ่าคอลลาเจนแปลว่ากาวมันเหมือนกาวที่เชื่อมระหว่างเซลล์ต่างๆ
ม กล่าว
ในร่างกายให้มันเชื่อมกันแต่หลายคนรู้ไหมคะว่า
จ้ะ
การที่จะเติมเต็มคอลลาเจนเข้าไปเพื่อไม่ให้เราแก่เราเหี่ยวเราโทรมเราดำนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยการที่จะนำคอลลาเจนเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเรา
อือหือ
วิธีไหนที่ได้โดยตรงที่สุดปลอดภัยที่สุดและเห็นผลมากที่สุด
อืม
หลายคนลองดูสิคะว่าเขาจะเลือกวิธีไหนระหว่างกิน ทาฉีด ถ้าอยากรู้ลองไปฟังจากปากพวกเขากันค่ะ
เออ
ดื่มดีที่สุด เพราะว่ามันมันสะดวกแล้วมันง่ายอะ
ค่ะสำหรับวิธีการทานคอลลาเจนที่ทานแล้วง่ายที่สุดนะคะ แน่นอนเลยค่ะ ก็ต้องเป็นการดื่มนะคะ เพราะว่าเป็นการที่ดื่มซึมได้ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำนะคะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังทำให้เผาผลาญร่างกายได้ดีกว่าอีกด้วยค่ะ
ดื่มค่ะ เพราะมันง่ายต่อการรับประทานนะคะ
ดื่มค่ะ เพราะว่าแค่ชงกับน้ำก็ดื่มได้เลยค่ะ
อืมน่าจะเป็นดื่มนะคะ เพราะว่าดื่มมันน่าจะง่ายที่สุดแล้วค่ะ ก็แค่แบบเหมือนดื่มน้ำเข้าไปอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นยังไงคะพี่เปิ้ล
อืม ก็ส่วนใหญ่เลือกกินนะกินแล้วก็ดื่มเข้าไป
ก็ถามว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกกินคุณผู้ชมคะ
อือหือ
การที่เรานะคะชงแล้วก็ดื่ม ดื่มโดยตรงเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเป็นวิธีการที่เร่งคอลลาเจนจากภายในได้ดีที่สุดการกินเนี่ยเห็นผลได้เร็วที่สุดมากกว่าการทา
อือหือ อ่าฮะ
แต่ทีนี้คอลลาเจนในท้องตลาดของเราอ่ะมันก็มีเยอะมากมาย
มีเยอะนะใช่แล้ว
ทำไมถึงต้องเป็น Donut คอลลาเจน
อืม
เพราะอะไร แล้ว Donut คอลลาเจนเนี่ยทำไมถึงเป็นคอลลาเจนที่มีปริมาณมากมิลลิกรัมถึง
มาก
หมื่นมิลลิกรัมที่สำคัญก็คือว่าทำไมเขาถึงกินแล้วเห็นผลแล้วมียอดขายดีมากๆ
โอ้ อือหือ
เดี๋ยวเราไปดูสารสกัดกันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับ Donut คอลลาเจนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสูตรลับค่ะของการมีใบหน้าที่เนียนกระชับขาวสดใสแล้วก็เต่งตึงนะคะลดในส่วนของริ้วรอยฝ้ากระแล้วก็เพิ่มความสวยใสวิ้งนะคะสไตล์วัย teen ค่ะกับ Donut คอลลาเจนค่ะส่วนประกอบแรกนะคะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะซึ่งคอลลาเจนตัวนี้นะคะสามารถผ่านระบบการย่อยด้วยเอนไซม์จึงทำให้มีโมเลกุลที่เล็กมากๆนะคะส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็อย่างเต็มที่มากกว่าคอลลาเจนในรูปแบบอื่นค่ะตัวต่อมานะคะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือคอลลาเจนไตรเปปไทด์นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะถือว่าเป็นนาโนคอลลาเจนไตรเปปไทด์ชั้นดีมากๆจากประเทศญี่ปุ่นค่ะที่มีขนาดอนุภาคนะคะเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบนาโนเมตรเท่านั้นนะคะที่สำคัญนะคะก็ถือว่าเป็นคอลลาเจนที่มีการเกาะหน่วยย่อยของโปรตีนได้ดีแล้วก็มีการดูดซึมนะคะเข้าสู่ร่างกายด้วยอนุภาคของโปรตีนที่มีการเกาะของอนุภาคค่ะตัวนี้เนี่ยนะคะจะสามารถทำให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายโดยตรงผ่านลำไส้เล็กในระยะเวลาไม่ถึง สองถึงสาม ชั่วโมงโดยตรงเลยล่ะค่ะถือว่าตัวนี้เนี่ยสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ในปริมาณที่มากกันเลยทีเดียวนะคะเรามาดูตัวต่อมาดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวนี้ค่ะนั่นก็คือ แอล-ซิสเทอีนนั่นเองนะคะสำหรับ แอล-ซิสเทอีนตัวนี้ค่ะถือว่าเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งนะคะที่เป็นสารตั้งต้นของความขาวถามว่าถ้าเราไม่มีสารตั้งต้นของความขาวจะเป็นอย่างไรร่างกายของเราก็จะไม่สามารถทำงานได้ผลิตให้เราเนี่ยนะคะมีความขาวขึ้นได้เพราะตัวนี้ถือว่าเป็นจำเป็นมากๆค่ะถือว่าเป็นสารตั้งต้นแห่งความขาวนะคะในการสร้างกลูตาไทโอนให้กับร่างกายโดยการทำงานร่วมกับวิตามินซีค่ะ ตัวนี้นะคะจะถือว่าไปยับยั้งนะคะการสร้างเม็ดสีผิวที่ส่งผลให้สร้างเม็ดสีผิวที่คล้ำเนี่ยน้อยลงทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะจะขาวใสแล้วก็เรียบเนียนเปล่งปลั่งฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยนะคะค่อยๆจางลงแล้วก็ที่สำคัญยังต้านความเสื่อมของผิวอีกด้วยล่ะค่ะถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะคะตัวต่อมาตัวนี้ต้องบอกว่าทีเด็ดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะนั่นก็คือ Acerola Cherry ค่ะตัวนี้นะคะถือว่าเป็นแหล่งต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากก็คือว่าวิตามินซีเพราะตัวนี้เขาจะมีวิตามินซีนะคะมากกว่าในผลไม้ทั่วไปถึงแปดสิบเท่าตัวนี้นะคะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สุดยอดมากๆค่ะสำหรับการที่คุณผู้ชมจะไม่แก่เห็นไหมคะนั่นก็คือโคเอนไซม์ คิว สิบ ค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยแล้วก็ชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวหนังและที่สำคัญนะคะมันสามารถที่จะต้านนะคะรังสีอัลตราไวโอเลตได้นะคะจากแสงอาทิตย์โดยเฉพาะรังสี ยู วี เอ นั่นก็แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะผิวหนังของคุณจะไม่ถูกทำร้ายถ้ามีโคเอนไซม์ คิว สิบ และนี่ก็คือสารสำคัญค่ะที่ทำให้ Donut คอลลาเจนเนี่ยนะคะมีประสิทธิภาพและก็เห็นผลได้อย่างรวดเร็วค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเรามีค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยนะคะนั่นก็คือน้องเนสนั่นเองนะคะแล้ววันนี้น้องเนสก็มากับผู้ใช้จริงของเราด้วยนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊
ค่
ะ
กสวัสดีค่ะ
ะ
น้องเนส
สวัสดีพี่เปิ้ลด้วยค่ะจ๋
น้องเนซี่
นี่นี่ใช้ดีแล้วบอกต่อเลยเหรอ
า นี่คนเดิมนะจะบอกว่าจ้าอ่า
น้องเนสคนเดิม แต่สวยกว่าเดิม
แน่นอนพี่ตุ๊กเพราะว่าอะไร เพราะว่าเกิดมาจากการดูแลตัวเอง
อืม
เนทบอกเลยว่าอย่างเนสเนี่ยเป็นคนที่ก่อนหน้านี้เคยชะล่าใจพี่ตุ๊ก คืออายุเรามากขึ้นเราแต่งหน้าทุกวันทำงานทุกวันแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเนสถึงขั้นเคยนอนแบบแต่งหน้าอย่างเงี้ยแล้วไม่ล้างหน้าพี่เปิ้ล
ค่ะ
จริงเหรอ
แล้วหลับไปเลยอ่ะ
มันมันคือการเดี๋ยวนะ
เป็นบ่อยไหมเนี่ย
บ่อย
เนสจะบอกว่า
บ่อยเลย
ค่ะ
เนสขี้เกียจ
ใช่ขี้เกียจด้วยแล้ว
อืม
แล้วมันมีผลกระทบไหม
ก็ โอ้โหพี่ตุ๊กอย่าเรียกว่าผลกระทบธรรมดาเรียกว่าพังดีกว่าคือช่วงนั้นเนี่ยเออความมั่นใจหมดเพราะ
เออ
จ้ะ
ว่าอะไรเดี๋ยวให้ดูรูปคือ
ค่ะ
อืม
ไปทำงานนะคุณผู้ชมเนี่ยบอกเลยไม่กล้าสบตาใครเพราะสภาพหน้าเนทเป็นแบบนี้ดูสิ
อ๋อ นี่คือเป็นผลจากการแต่งหน้าทุกวันและ
วิยนอ่ะ
ใช่
นอนไม่แต่งหน้า
และที่สำคัญไม่ดูแลตัวเองแล้วก็ชะล่าใจไงพี่ตุ๊ก
นอนไม่ล้างหน้าไม่ล้างนอนไม่ล้าง
นอนไม่ล้างหน้า
ใช่เออ
หน้า โอ้
เนี่ยจะเห็นว่ารูปนี้เนี่ยแก้มห้อยแล้วคือมันมี
เออ
อู้ตาย
ความเหี่ยวตามอายุแล้วพี่เปิ้ล
ผิวไฟเลยนะ
อืม
จริงแล้วดูใต้ตาคล้ำมากและดู
ผิวไฟนะ อืม
ค่ะ
รอบหน้าเนสจะเห็นว่ามีเหมือนเป็นสิวเป็นผดขึ้นเต็มไปหมดเลยพี่ตุ๊ก
นั่นน่ะสิ
คือจะบอกว่าสภาพนี้นะกลบแป้งยังไงก็ไม่ไม่อยู่อ่ะ
ใช
ไม่มิดไม่มิ่ด
เราก็รู้สึกเฮ้ยทำไงดีแบบไม่มั่นใจตอนนั้นที่เนสคิดได้พี่เปิ้ลทำอะไรรู้ป่ะไปหาหมอคลินิกเนสก็ไปหาหมอหมอก็ให้ใช้
ทำไง เออแล้วหมอเขาแนะนำยังไง
คิด
ยาให้กินยา
คิดอะไรไม่ออกหาหมอไว้ก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่ไปหาหมอคลินิกถูกต้องค่ะเพราะเราเรารับสภาพตัวเองไม่ได้แล้วพี่เปิ้ล
เพราะคิดว่าหมอจะช่วยได้ ค่ะ
นะคะแล้วพอเป็นอย่างรูปนี้เนี่ยพอเราไปหาหมอปุ๊บใช้ยากินยานู่นนี่หน้าดีขึ้น
น่ากลัว
เอ
เรา
อ้าว
เราก็เลยคิดว่าเอ้ยดีปุ๊บแล้วหยุดเราก็หยุดหาหมอ
อ อ่ะ คือหยุดหยุดยา
ค่ะ
โอ้โห
หมอเลยใช่ป่ะ
จริงพอตอนนี้หยุดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
เป็นยังไง
กลับเป็นว่าหนักกว่าเดิมพี่พี่ตุ๊กอย่างเมื่อ
อู้
มัน มันเห่อขึ้นมากว่าเดิม
ใช่แต่ต้องบอกว่าพอเป็นอย่างเงี้ยช่วงนั้นคนทักเนสเยอะมาก
จ้ะ
ทักว่า
ไม่ได้ทักดีนะเนสไปทำอะไรมาทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย
นักว่า
โอ้
คือจากที่ทุกคนเจอเราแล้วคุยกับเราแบบมองตากลับ
เออ
ค่ะ
มามองรอบหน้าเราว่าสิวเอยความเหี่ยวแบบเนสแกดูแก่ขึ้นเยอะมากเนสไปทำอะไร
ตุ้ย
เออ
มาทำไมเป็นอย่างนี้เราเลยรู้สึกแบบเฮ้ยคืออะไร
หมดความ
หมด
อะ
มั่นใจ
ความมั่นใจเออใช
พี่ตุ๊กคือหนูแบบบอกเลยว่าตอนนั้นนะไปทำงานลูกค้าทักเลยว่าเฮ้ยคือไม่เหมือนคนในรูปทีนี้
่
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโชคดีเนสจะบอกว่าล่าสุดเนสไปเจอลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งพี่ตุ๊ก
จ้ะ
แล้ว
ใช่ไหมคือไปเซ็นทรัลแล้วหนูไปเจอหนูมองเขาอยู่นานแล้วพี่เปิ้ลหรือเปล่าแบบคนที่หนูรู้จัก
เออ เออ
คือแบบมันคล้ายมากแต่คือเขาดูเด็กแล้วมีออร่าเราก็เลยแบบมองมองมองอยู่พักหนึ่งเขาหันมาเนท
ค่ะ เออ
เออเขามาทักเราก่อนเลยแบบพี่เปิ้ลใช่ไหมแล้วหนูก็แบบพี่เปิ้ลเขาแก่กว่าหนูเกือบสิบปีอะพี่ตุ๊ก
เออ
โอ้โห
แต่หน้าเขาล่ะเนส
แต่ว่า หน้าเขาดูเด็กกว่าเรา
อ๋อจริงเหรอ
<laughs> แล้วที่สำคัญคือผิวเขาออร่าหนูบอกพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลบอกมาเมื่อก่อนพี่เปิ้ลไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ดูเด็กขนาดนี้ไปทำอะไรมา
เออ เออ
อืม
พี่เปิ้ลบอกหนูว่า
ต้องไปสัญญาใจเนสคิดแบบนี้
ใช่ ตอนแรกคิดแบบนั้น
ไปสัญญกรรมแน่นอน
เขาบอกไม่ใช่กิน Donut คอลลาเจนพูด
นี่ไง
นี่ไง
มาแค่นี้ถามว่าเนทลองไหมพี่ตุ๊ก
เออ
เขาบอกว่ามีขายวสันไปซื้อเลยจ้ะ
ลองสิ
โอ
โอ้จริงอ่ะ
และที่สำคัญเนทจะบอกเลยว่าเนทกินไปสองอาทิตย์คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าแค่สิบสี่วันจากหน้าเมื่อกี้ที่พังๆนะ
้ อ้อ
จ้า
คือเรียกว่าไม่สามารถกลับคืนมาอยู่แบบใสๆได้แล้วอะ
จ้า
เออ
แต่ได้กินไปแค่สองอาทิตย์เดี๋ยวให้ดูรูปหน้าสดตอนตื่นนอนไม่แต่งหน้า
โอ้
no makeup เป็นชุดนอนเออ
กล้า ไม่ใช่หน้าปลวกเหมือนเมื่อกี้นี่นะ
โอ้ยนี่นี่นี่พี่ตุ๊ก
อุ้ยหน้าใสขึ้นนะ
ขอบอกภูมิใจมาก
นี่สิบสี่วันเหรอเนส
สิบสี่วันแล้วพี่ตุ๊กเชื่อไหมพอหนูตื่นมาวันที่สิบสี่ถ่ายรูปกับตัวเองดูหน้าตัวเองคุณผู้ชมดูคือ
กล้าถ่ายหน้าสด
เออ
ความ
อ่ะ
ใช่คือแบบอยากโชว์หน้าใสๆไงไม่แต่งหน้าเลยแล้วอย่างที่บอกคือแก้มที่มันเหี่ยวเนี่ยคือมันกลับเป็น
อืมอืม
เออ
ว่าผิวเราฟูกลับมาเหมือนเด็กและที่สำคัญคือรอยต่างๆคุณผู้ชมเห็นไหมแทบไม่เหลือแล้วอะ
ค่ะ เออ
เออทุกวันนี้แต่งหน้าเบาๆตบออกไปไหนนะทุกคนทักเฮ้ยเนี่ยทำไมหน้า
ไม่น่าเชื่อ
หน้าใสมากหน้าดูเด็กแล้วทุกคนทักเราเหมือนเดิมเลยว่าไปทำอะไรมาแต่ประโยคต่อท้ายคือทำไมสวยขึ้น
อือหือ
นี่ไง
เออเห็นไหมผลตอบรับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่านี่น้องเนสทานไปแค่สิบสี่วัน
ค่ะ ใช่
เฮ้ยคอลลาเจนมันช่วยได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โหพี่ตุ๊กถึงขั้นอะไรหรือเปล่าคนรอบตัวเน็ตพี่เพื่อนน้องทักหมดจนมีอยู่หนึ่งคนที่เน็ตบอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้นะคะน้องหน้าแก่กว่าเน็ตเยอะนะ
ค่ะ
ฮะ
คะแต่ทุกวันนี้น้องหน้าแบบว่าตามอายุแล้วเออกั้ง
ไม่อยากจะเชื่อคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปฟังจากปากของน้องหน่อย
ค่ะ
จ้ะกั้งน้องกั้ง
น้องกั้งน้องกั้งคะพี่อ่ะตอนนี้หนูสวย
อือหือ
หนูดูดีพี่ต้องการรูปสมัยที่หนูอะไปลบมานิดนึงเพื่อเป็น
ใช่ค่ะเหมือน
ไปออก
หลักฐาน
ใช้คำว่าออกรบ
สงคราม
ยืนยัน
เลยเหรอน้อง
ใช่
ว่า
กั้ง
ค่ะ เหมือนแบบผ่านสมรสมรภูมิรบกันมาเลยทีเดียว
ไม่น่าจะเชื่อเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นรูปของน้องกั้งว่าจริงเหรอที่เนทพูดว่าเจอครั้งแรกเนี่ย
อือหือ ไปผ่านสมรภูมิ
น้องกั้งคะหน้าน้องโดนระเบิดมาใช่ไหมคะ
เห็นไหม
ใช่ลักษณะเหมือนแบบว่าผ่านสงครามมาแล้วสองสอง
พี่ตุ๊ก หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้
หนู
สมัย
โกหก
ต้องโดนสะเก็ดระเบิดมาแน่นอนหนู
มันผุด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 ขึ้นมาเลย
ใช่
เล่าให้พี่
ใช่ไหม
โดยส่วนตัวส่วนตัวคือเป็นคนชอบแกะสิวอยู่แล้ว
ฟัง
คือมันแบบเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
แกะแล้วมันหน้า
แกะเงี้ยใช่โอ้ย
มันไง
กระจก
สนุกแล้ว
อะไร
อืม
ก็แบบอ่า
แกะนิ้วกิ๊บดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทุกสิ่งอะไรที่แกะได้
กดมันเข้าไป
เสร็จปุ๊บ แล้วยังไงก็เกิดร่องรอยอารยธรรมเกิดขึ้น แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะ หลังจากนั้นเสร็จด้วยความที่ว่าเป็นลูกกตัญญูไปทอดปลาให้คุณแม่
จ้า
เสร็จปุ๊บ
โอเลิศ
น้ำมันกระเด็นค่ะ โดนหน้าผากเป็นร่องรอยแบบ
อู้
ฝังลึกมากเลยใช่และรูปนั้นเลย
ยิ่งกว่าอารยธรรม อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นรอยแผลเป็นซึ่งใหญ่มาก
หนูไม่ได้เอาหน้าลงไปจุ่มในกระทะใช่ไหมคะ
แล้วคือมันเป็นแผลใหญ่มากเป็นแผลลึกมากแล้วเราพอกบรองพื้นปุ๊บไม่ไม่ได้ไปหาหมอด้วยคิดว่ารักษาดูแลตัวเองได้นี่พยายาม
ไปหาหมอไหม อุ้ยหนูเป็น หนูเป็น
พยายามที่จะ
หนูเป็นหอยทากเหรอคะหนูสามารถรักษาตัวเองได้
ใช่พยายามที่จะ ดูแลตัวเอง พยายามหาครีมหาเอ่อยาอะไรมาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทานอะไรที่เขาบอกว่าดีอย่างเงี้ยหนูก็ทานหมดนู่นนี่นั่น
อ๋อ ค่ะ อืม
ไม่รู้จะทำยังไงนู่นนี่นั่นแล้วพอดีว่าเจอพี่เนส แล้วเราก็จำได้ว่า
จ้ะ
เอ๊ะ แต่ก่อนพี่เขาอ่ะ
ป้าเนสนี่เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเรียกป้าเลยใช่ป่ะ
แล้วก็
โอ้นี่เนสนิ่งมากเลยอะไม่พูดเลยอะ
ป้าเนสค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ก่อนเราก็แบบ เอ๊ะพี่เนสไม่ใช่อย่างนี้นะอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่พี่เขางานค่อนข้างจะชุกงานยุ่งมากแล้วก็ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยเราก็เห็นเอออาจจะโทรมๆผิวคล้ำๆดำๆแต่ก่อนก็จะมีสิวบ้างอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่น
เออ โชก เออ เออ
เสร็จปุ๊บพอมาเจออีกรอบเอ้าใช่หรือเปล่าแล้วแบบตอนแรกเอะใจ
ไม่แน่ใจใช่ไหม
ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วหันมามองเอ๊ะใช่หรือเปล่าตอนแรกไม่กล้าทักใช่พี่เนสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่เนสหรือเปล่า มันไม่ใช่ป้าเนสที่ฉันเคยรู้จัก
ใช่
ดู